อ้ายนั่งจ้องก็เอา บินนี้ออกตั้งแต่วันที่สิบสองเห็นกล้องแล้วไม่ยอม
จะโพสต์อย่างเดียว
ไม่อยากมันไม่อยาก
ไม่ต้องเอา ไม่ต้องทำงงทำงานกันละ คุยกันทั้งวัน
ฮะ
แต่พูดถึงมันเริ่มรู้เรื่องแล้วนะครับ
หนูคุยกับใคร ฮะ
นี่จะเนาะหาแกแล้วนะลูกอืม
คุยกับใครลูก คุยกับใคร
นี่ห้า เดี๋ยวเดือนที่หกน่าจะพูดได้แล้วเนาะ
อุ้ยยังเป็น
พูดไม่ได้แต่เสียงวิดวัดวิดวัดจากต้นมารู้เลยรู้จักพ่อจากแม่เริ่มเนี่ย
มันเริ่มมีพลังสูงแล้วครับ
เมื่อเช้าอาบน้ำไม่เรียบร้อย
มึงเรียกจังวะ
นอนกับแม่เฉยเลย อาบน้ำสบายตัวไม่เหนียวมานอนห้องแอร์ไม่มีผื่นไง
ครับ
เออเรียกเขาลูกเรียกเขา
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมผม
<laughs> ป๊าป๊าทำงานโอ้โหกวนก็ทังเลย
ผมเรียกช่างมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว